น้องผมไม่ต้องแล้วเย่ผมจะมาเล่นเกมเนื้อจริงขั้นศูนย์เหมือนเดิม วันนี้ก็เล่นแบบไร้สาระอีกแล้ว เหมือน part ที่แล้วนั่นแหละนะ เริ่มไอสัตว์ อ้าวสัตว์เป็นเฮียอะไร พอขออภัยนะ โอ้ยสัตว์ ไอ้เฮียแม่ง สัตว์ข้อความแม่งขึ้นเรียงเลยลดเสียง นั่นแหละ วันนี้เล่นเป็น ทาโร่3,000 ปีชิบหายแล้ว สู้กับ เลโอ3 วัน ผ่านไปอันเนาะใช้พลังใครก็ได้ที่พ่อมึงก็ไม่รู้อ้า นะมาสู้กันแล้ว ไอสัตว์แหลกๆว่ะ ทาโร่กับเลโอแม่งเกิดแทบปีไม่ติดตีเดียวกันไอสัตว์มันแหลก มันแหลกไอสัตว์เอ้ยสัตว์แม่ง <laughs> เสร็จกูเสร็จกู ปล่อยขี้ไป เอาปล่อยเยี่ยวไปไอสัตว์ไม่โดนกูไม่โดนไอสัตว์ ทำเท่ได้ไงมึง เป็นเหี้ยอะไรทาโร่โอ้ยสัตว์ จับทาโร่ จับไอสัตว์ปล่อยเลยเหี้ยเอาขี้ไปเด็ก เสร็จกู เสร็จกูจับแม่ง อีกทีอีกทีอีกทีเอาไปไกลๆส้นตีนกูเอาส้นตีนกูไปเด็ก ครับโอเคเมื่อกี้คุยกับพ่ออยู่ โอเคเรามาต่อกันจับเสร็จกู ปล่อยขี้ไปไอสัตว์ เบิร์นไหม วันพันแมนไปเลยเสร็จน่าชนะมันง่ายๆไม่ได้แดกขี้กูละไอสัตว์ นั่นก็ต้องเล่นเป็นอุลตร้าแมนแจ็ค ใช้พลังของใครดีโซฟีแล้วก็ สู้กับ สู้กับ อะไรดีสู้กับ ไม่เอาแม่ตัวนี้แม่ตัวนี้เอากับเอสเนาะ เอสใช้พลังของ อุลตร้าเซเว่นแบบอะไรดีแบบเนี้ยไอสัตว์ไม่ต้องเรียกมา <coughs> ไอสัตว์เอ้ย นั่นแหละครับอ่ะมาเริ่ม ไอสัตว์แจ็คมานี่เอสด้วย เซตกูไอสัตว์ ปล่อยอ่ะจับแม่ง <laughs> เสร็จกู โอ้ยสัตว์จะแหลกไปถึงไหนวะ เฮือลงไปด้านหลังกู สัตว์เท่แล้วใช่ไหมล่ะ เสร็จกูเสร็จกู เสร็จกูเสร็จกูจับแม่ง <laughs> อีกทีเฮ้ยไอสัตว์อะไรวะ ลง เสร็จกู อาจจะเล็ก แต่เรื่องของกูไอสัตว์กูโดนถีบใช้พลัง ตาเซเว่นนะมึงใช้พลังของโซฟี่แบบกระชับโซฟี่แบบกระชับ จับแม่งอีกทีไอสัตว์ นอเฮียเอส ไม่ได้เอ็มกูหรอกเอส เอส จับ อีกทีไอสัตว์จับเยอะไปถึงไหนวะ เอสมึงมานี่อันนอเอส ฉิบหายแล้วฉิบหายแล้ว จับแม่งจับ ปะตะปะตะปะตะกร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 ะโป ไม่ได้แอมกูหรอกเอส เอสเอส3วันวัน3เอส อีกที <laughs> เสร็จกู อีกทีแป๊บหนึ่งอันเนาะ ชิบหายแล้วมันใช้สิ่งดีๆไปชาตินึง เสร็จกู <laughs> ขึ้นบนฟ้า ตัดไปครึ่งหนังโอ้โหไอสัตว์ไม่ตายก็บุญแล้วมึงไอ้เหี้ยถ้าเป็นคนเปล่าถ้าไม่ให้หมอผ่าตัดนี่กูว่าเจ็บตั้งแต่นาทีแรกที่เห็น เฮ้ยพลังขี้อ้ายสัตว์เอส เอส ทำกับกูทำไมเอส กูเจ็บรู้ไหมเอสใช้พลังขี้ มีดาวกระจายอันเล็กๆเอาไอสัตว์ขอโทษแทนภัย ขออภัยเมื่อกี้ เบื่อ ปวดขี้ ไป เสร็จกู แจ็คชนะเว้ยหนออย่างเท่แจ็คกูเอาซะเหี้ยเลย ต่อไปกูจะเป็น อุลตร้าเซเว่น ไม่ใช่ด้วยอุลตร้าแมน ถ้าแมนใช้พลังของเจ้าแม่สามารถฮิวได้ ส่วนให้ไอ้เฮียเซเว่นนั้น ใช้พลังของ เบบี้อู3,000 ปี M87 M78 ไอสัตว์นั่นแหละ เร็วๆไอสัตว์เร็วอุลตร้าเซเว่นมาสู้กับกูมึงคืออันดับ2คืออันดับ1สัตว์เตะแม่งจับ โอ้ยสัตว์แหลกชิบหายเลยเฮ้เสร็จกูอุลตร้าเซเว่น ไอสัตว์ข้อความอย่าเด้งดิ ใช้ซัมซุงหรือไม่ไอสัตว์ ซัมซุงกาแล็กซี่ A3 จับ ไอสัตว์เซเว่นเซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นอีเลฟเว่น เสร็จกูเซเว่นเสร็จกูอุลตร้าสแลชใกล้มาแล้วอุลตร้าสแลช เสร็จเซเว่นกู ชิบหายแล้ว เซเว่นก็ใช้พลังชิบหายแล้วชิบหายแล้ว 7K กูลดพลังไป10 วัน เจ็บละสิอ่ะพลังเจ้าแม่เว้ยรักษาฮิวได้ ฮิวดีไหมล่ะ พลังเจ้าแม่ดีสามารถฮิวได้ ต่อเมื่อกูหิวข้าวไอสัตว์ อีกทีโอ้ไอสัตว์เสริม มันมาต่อเนี่ยมัด ไอสัตว์กูเจ็บกูเจ็บรู้ไหมกูเจ็บ กูเจ็บ ไอสัตว์ อุลตร้าแมนชนะเว้ยอันเนาะชนะอย่างเฟียวเงาะกูไปละ ถ้าท่านผู้ชมคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ใครครับใครห้องครับ กดซับกรู จบไอ้สัส